สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ ที่อยากจะส่องคนรักเก่าและอยากจะรู้ว่าคนรักเก่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในปักหลังของเดือน ตุลาคม 2568 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุดินกันเลยค่ะ Strength นะคะ ชาวธาตุดินดูเหมือนว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนาะคุณเองน่าจะยังโสดอยู่ หลังจากที่เลิกลากันไป หลังจากที่จบกันไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวตนของคุณเองยังเป็นคนโสดนะ โสดที่รอการมีแฟนครั้งใหม่ หรืออาจจะเป็นสภาวะโสดที่รอคนรักเก่าก็ได้ แต่ยังเป็นพลังงานของคนโสดที่มีความเข้มแข็งอยู่นะ ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่นะคะ หนึ่งถ้วย ในเร็วๆนี้นะคะ มองว่าในช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ ชาวธาตุดินคุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา มีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาจีบนะ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ที่ชาวธาตุดินคนโสด จะเป็นช่วงที่คุณเองจะมีความรักเกิดขึ้นนะ The High Priestess นะ คุณเองเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ และที่สำคัญความเก่งความมีเสน่ห์ตรงนี้ของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะดึงดูดทั้งคนที่ดีทั้งคนที่โสดทั้งคนที่ไม่โสดเข้ามาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นต้องเลือกสรรดีๆนะ เพราะมันมีโอกาสที่คุณเองอาจจะไปตกหลุมรักคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีโอกาสได้เลือกก็จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ เมื่อวันที่คุณแบบอยากจะสร้างครอบครัวในอดีตที่ผ่านมา คุณเองอาจจะอยากสร้างครอบครัวกับคนรักเก่านะคะ เหมือนพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน หาเงินมาด้วยกัน สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกัน แต่มันมีเหตุที่จะต้องแบบจบกันไป เลิกลากันไป เพราะคุณทั้งคู่เป็นคู่กรรมคู่เวรกันเท่านั้นเองนะคะ ไม่ใช่คู่แท้ มันจึงมีเหตุให้คุณทั้งคู่ต้องพลัดพรากต้องจากต้องเลิกลากันไปนะคะ เพราะเขาเองก็ต้องไปชดใช้กรรมในส่วนที่เขาเหมือนติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ทีนี้คุณเองชาวธาตุดินเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเนาะ บางทีก็มีเล่ห์กลแยบยลอยู่เหมือนกัน ทีนี้ด้วยไพ่ King of Swords เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดิน คุณเองเป็นคนฉลาด แล้วก็ด้วยอารมณ์ณสภาวะตอนเนี้ย คือมันมีทั้งความอ่อนไหว มันมีทั้งความเข้มแข็ง คือคุณเองอาจจะเป็นคนที่สองบุคลิกในคนคนเดียว แต่เชื่อว่าถ้าคุณเองเปิดใจนะ มันมีแนวโน้มที่จะได้พบรักใหม่ที่ดีนะคะ 9ถ้วย แต่คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตรงไทยไม่ได้ตรงสเปคเนาะดูเหมือนว่าคนคนนี้จะเป็นสายดื่มนะ9ถ้วยเนี่ยปัญหาหลักๆ คุณอาจจะไม่ได้ชอบคนดื่ม แต่คนคนนี้เป็นสายดื่ม อาจจะไปพบรักกันจากงานปาร์ตี้งานกินเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ทีนี้ The Fool ค่ะ การรักอิสระ คุณเองในช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าอยากมีอิสระ อยากอยู่ตัวคนเดียว ไม่ต้องการการผูกมัดใด ๆ นะคะ การผูกมัดแต่อีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนว่าเขาอยากจะได้ความผูกมัดนะ ตรงนี้ต้องระวังดีๆ เพราะบางทีเป้าหมายในชีวิตอาจจะไม่เหมือนกัน ราชินีถือคทาเชื่อว่าตอนนี้ชาวธาตุดินคุณโฟกัสแต่งาน งานแล้วก็งานแล้วก็งานอย่างเดียว คุณเองเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงมากๆ เมื่อเราตั้งใจจะทำสิ่งไหนแล้ว เราก็ตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จและคุณมักจะได้ความสำเร็จเสมอนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ และ The Tower ค่ะ The Tower หลาย ๆ สิ่งหลายอย่างเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะพบรักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว มองว่าในช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะพบรักนะ ทีนี้ขอไพ่พลังงานดูนะคะ Talent for creating and supporting life นะคะ Positive guidance light within a trouble unit นะคะ พลังงานเนาะมองว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่เหมือนกับได้รับการ support ชีวิตมา มันเหมือนคุณอาจจะเป็นการบ่มเพาะเลี้ยงดูนะ เหมือนคุณพ่อ คุณพ่อเลี้ยงดูดูแล take care มาเป็นอย่างดี คุณเองอาจจะนิสัยเหมือนคุณพ่อ คือผ่านการดูแล support แบบอบอุ่น เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะคุณมักจะเหมือน มีความเข้มแข็งเหมือนคุณพ่อ และที่สำคัญเนาะเวลาเราทำอะไรหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างอะเรามักจะนึกถึงครอบครัวเป็นหลัก คุณเองจะมีนิสัยเหมือนผู้ชายนะไพ่ Father ขึ้นมา แสดงว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะมีความหนักแน่น มีความเข้มแข็งมาก ๆ นะคะ จะเป็นคนที่ support ครอบครัว ดูแลครอบครัว เพราะฉะนั้นมองว่าชาวธาตุดิน สิ่งไหนที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือธุรกิจส่วนตัวหรืองานเสริมเนี่ย คุณมักจะทำมันเพื่อครอบครัว แล้วมันเหมือนพอเราเริ่มที่จะทำเพื่อครอบครัว เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา มันเป็นจังหวะและเวลาของเรานะคะ สิ่งไหนที่ทำดีนะคะ สิ่งนั้นแหละมันจะย้อนกลับหาตัวเราเองนะคะ มองว่าในช่วงนี้ข้อเสียของชาวธาตุดินอาจจะไม่ได้เจอมากนัก มันเหมือนจะเป็นช่วงจังหวะที่เรามีความคิดมีการ create มีไอเดียเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดงานประจำออกไปเรื่อยๆ และเชื่อว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตและมีความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ Let go of control issue นะ บางทีชาวธาตุดินคุณอาจจะพยายาม control ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันอยู่ในลู่ในทางหรือในแบบฉบับที่คุณต้องการ แต่บางทีคุณไม่สามารถ control ปัญหาหรือเรื่องราวเหล่านั้นได้ หรือ control คนคนนั้นได้ คุณแบบเขาเรียกว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการชอบ control ชอบสั่งการมากเกินไป ชอบทำตัวเป็น bossy มากเกินไป บางทีคนที่อยู่ใกล้ๆเราเขาอาจจะอึดอัดหรืออาจจะไม่ชอบนะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ตาม เพราะฉะนั้นอยากบอกอยากเตือนให้ชาวธาตุดินจงระวังนะ คือควรจะใช้ชีวิตแบบให้มีอิสระทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างนะคะ เรามีสิทธิ์แค่ว่าเป็นห่วง support take care เท่านั้น ไม่สามารถไปบงการชีวิตของคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเครียดแทนคนอื่น ทีนี้ calling in your soulmate ตอนนี้คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าภาวนาขอพร เรียกร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เจอคู่นะคะ ให้ได้เจอคู่ soulmate ของคุณ และเชื่อว่ามันมีแนวโน้มและจังหวะที่คุณจะได้พร เพราะมันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้พบรักแบบกระทันหันในช่วงปลายปีนี้นะคะ เชื่อว่าคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นพลังงานของ soulmate แน่ๆนะคะ Romantic feeling ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่มีความโรแมนติกมากๆ เมื่อเขาเข้ามาเขาจะสร้างบรรยากาศและทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้สึกถึงความโรแมนติกที่คุณรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสที่ชาวธาตุดินจะได้พบรัก จะได้พบคนใหม่ จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักเข้ามาถ้าคุณยังโสดอยู่ แต่ถ้าคุณแบบตอนเนี้ย เลิกลากันไปแล้วแต่ก็มีคนคุยมองว่า ต้องให้ระวังนะในช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงของคำว่ามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะมันยังมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเพราะฉะนั้นจงระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงปลายปีนี้ดีๆนะคะถ้ามีคู่ขอให้ระวังแต่ถ้าโสดอยู่มีโอกาสพบรักด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะเขายังรักและยังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่ไหมนะคะ หนึ่งดาบ คนคนนี้เนาะแฟนเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาดมากๆเป็นคนมีหัวคิดหลักแหลมชอบลงทุนนะเขาอาจจะชอบเล่นหุ้นชอบลงทุนก็เป็นได้เพราะไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยคือมักจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการลงทุนอยู่ตลอดเวลานะคะ Justice เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่มีความยุติธรรมตรงไปตรงมาเขาอาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือเป็นชาวธาตุดินนะคะ สองเหรียญ เขายังนึกถึงภาพเก่าๆ ยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆนะ แสดงว่าเขาเองก็ยังนึกถึงคิดถึงเราอยู่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่คิดถึงเราที่นึกถึงเรา มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขาที่หลังจากเลิกลาเราไป แต่เชื่อว่าคนคนนี้เขาพยายามที่จะ balance ชีวิตเขาเองนะคะ ให้มัน อยู่แบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลใจนะคะ แต่เชื่อว่ามันจะมีช่วงจังหวะแวบๆที่เขาคิดถึงเราอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้คุณทั้งคู่มีโอกาสจะได้พูดคุยกันอีกไหมคะ3คทาการรอคอย7ถ้วย ความคิดและจินตนาการ เด็กถือดาบ จะได้พูดคุยกันไหม มันมีโอกาสในเรื่องของการเจอกัน แต่การพูดคุยเนี่ยมองว่าอาจจะยังนะ <laughs> การพูดคุยอาจจะยัง แต่มันมีในลักษณะของการแอบเจอกัน หรือการมาส่องกันนะคะ มันมองว่ามีโอกาสในช่วงปลายปีนี้จะได้เจอกัน แต่มันเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ แต่จะยังไม่มีการพูดคุยนะคะ ทีนี้เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ คนเก่าของชาวธาตุดินนะ8ถ้วย The Moon โอ้ มีนะ The Moon เนี่ยแสดงว่าเขามีแต่ว่าเป็นการมีแบบคลุมเครือ คลุมเครือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมีนหรือชาวราศีพิจิก มองว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วนะคะ ราศีพิจิกอาจจะเป็นคนที่เกิดในช่วงเดือนแบบพฤศจิกาธันวาก็ได้ คนใหม่ของเขาอาจจะเกิดในช่วงอายุนี้ หรือในช่วงแบบกุมภามีนาก็เป็นได้นะ แต่มองว่าในช่วงนี้เขามีคนใหม่ไปแล้ว หรือมีคนคุยคนใหม่ไปแล้ว แต่ยังอยู่ในสภาวะคลุมเครือ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้เขาจะปลดบล็อกกันไหมนะคะ ถ้าเขาปลดบล็อกเขาถ้าเขาบล็อกคุณอยู่ The Hermit คนนี้มีการศึกษานะ อาจจะจบปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ6คทาค่ะ และไพ่5ถ้วยยังค่ะ อาจจะยังไม่มีการได้ปลดล็อกกันเนาะ มันยังมีไพ่ของความผิดหวังเข้ามา เหมือนจะปลดบล็อกอะแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสได้คุยกัน อาจจะเป็นการปลดบล็อกแต่ก็ไม่คุยอะไม่คุยไม่ติดต่อไม่ตอบสนอง แต่มันมีโอกาสในลักษณะของการมาพบมาเจอกันค่ะ ทีนี้ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสนะที่ได้เจอกันจะด้วยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่อยากจะรู้ว่าจะมีโอกาสได้รักเก่า return กลับมาคบกันใหม่ไหม4ดาบ ดู The Lover ถ้ามีโอกาสนะ ถ้าบุญวาสนายังมีเด็กถือถ้วยคนนี้ความรักครั้งเก่ามีโอกาส return ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินมีโอกาสที่รักเก่า return นะ ทีนี้ถ้ากลับมาแล้วจะดีไหม King of Cup แต่ดูเหมือนว่าคนนี้ไม่โสดนะคะ The Fool คบได้คุยได้เรื่อยๆ แต่ไม่สามารถให้ความชัดเจน หรือไม่สามารถให้ชีวิตคู่ที่ชัดเจนได้ในอนาคต เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นความรักที่แบบไม่ชัดเจนอะต่อให้เขามาคบเราหรือไปคบคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับใครได้ หรือไม่สามารถให้ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นได้นะคะ เด็กถือเหรียญแสดงว่าได้แต่ประคับประคองแล้วเดินหน้ากันไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีวันที่สิ้นสุด เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยากแต่งงาน หรือไม่ได้อยากคบใครจริงจังอยากคบแบบเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าการกลับมาดีขึ้นไหมมันก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิม แต่มันจะเป็นความรักที่แบบไร้จุดหมายอะค่ะ ไปเรื่อยๆอะมันมีทั้งตื่นเต้นท้าทาย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อาจจะไม่ได้จากคนคนนี้ แต่ถ้าต้องการความรักความสัมพันธ์ที่หนักแน่นจริงจังแบบเป็นชีวิตคู่ อาจจะต้องมองหาคนใหม่นะคะ ทีนี้ขอไพ่คำแนะนำและบทสรุปด้วยนะคะ สามดาบเนาะสามดาบเนี่ยทุกข์ใจ ทุกข์ใจเกี่ยวกับคนรักทุกข์ใจเกี่ยวกับคู่ หรือเราเองอาจจะไปชอบ หรืออาจจะไปสนใจคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว มันจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยังแบบ กลับไป return กันไม่ได้ในเร็วๆนี้ แล้วมันยังเป็นช่วงจังหวะของความทุกข์ใจ ทีนี้สองดาบเนี่ย หรือตัวเราเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรามีแฟนแล้ว แล้วเราไปชอบคนคนนั้นก็ได้นะคะ มันมีคำว่าสองจิตสองใจในความสัมพันธ์ณตอนเนี้ยคือก็ต้องมั่นอกมั่นใจในตัวเราเองก่อน เพราะดูเหมือนว่าตัวเราเองยังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่ใจเลยอะแล้วเราต้องการความชัดเจนหรือความมั่นใจจากเขา ตรงนี้มันก็ยิ่งยาก เหมือนเรายังไม่ชัดเจนกับตัวเองเลยอะแล้วจะไปให้ใครมาชัดเจนกับตัวเรา เพราะฉะนั้นต้อง เคลียร์หัวใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะดีไม่ดีมันมีโอกาสที่จะไปเจอคนที่มีคู่แล้วคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็เป็นได้ เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เขาไม่โสดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาอยากจะบอกอยากจะฝากข้อความอะไรมาถึงคุณนะคะ I am starting to understand our connection เขาพยายามที่จะเข้าใจนะ เข้าใจการติดต่อของเรา เข้าใจ connection หรือความสัมพันธ์ของเรา I want to feel that way again เขาก็อยากจะกลับไปรู้สึกดีแบบนั้นแบบที่เราเคยเป็นนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องราวที่เก็บซ่อนไว้ในใจ ณ ตอนนั้นเขาอาจจะไม่มีจังหวะหรือไม่มีโอกาสที่จะได้บอกกับคุณ แต่มันเหมือนว่าณตอนนี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีหลากหลายความรู้สึกมากๆที่เก็บไว้ในใจแล้วไม่ทันได้พูดกัน มันมีเหตุให้ต้องพลัดพรากร้างลากันไปก่อนนะคะ ทีนี้ไพ่อยากจะบอกเนาะต้นทุนของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน สิ่งที่เราต้องมีให้มากกว่าคนอื่นคือความพยายามและอดทนเพื่อพ้นผ่านไปนะคะ ช่วงนี้ทำนุบำรุงศาสนา สงเคราะห์ถวายบาตรพระนะคะ ให้มองปัญหาทุกๆปัญหาที่เข้ามาในชีวิตให้เป็นครู เรียนรู้และแก้ไขไป พร้อมที่จะปรับตัวหาเวลาปล่อยปลาค่ะทำหนังสือสวดมนต์แจกหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ และสุดท้ายค่ะ อย่าเอาความคิดและที่ร้ายๆมาคิดมากนะ หันกลับมารักตัวเองให้มากนะคะ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไร้สาระ แล้วก็มีจังหวะและเวลาก็ช่วยเหลือสังคมค่ะ เด็กด้อยโอกาสก็ได้ เป็นครูอาสาก็ได้นะคะ เป็น volunteer ก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยคุณสามารถทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างได้เลยนะคะ เป็นการทำความดี เป็นการทำบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะ เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อสร้างดวงชะตาที่แข็งแกร่ง ให้มัน support เราเพื่อไปเจอเนื้อคู่รักใหม่ที่ดีนะคะ แต่ถามว่ารักเก่ามีโอกาสจะกลับมาไหมก็ยังมีโอกาสจะกลับมาพบมาเจอกันค่ะ และดีไม่ดีเนาะในช่วงปลายปีนี้ชาวธาตุดินถ้าโสดอยู่มีโอกาสพบรักใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ